สอนการเลือกเบอร์มงคล เบอร์มงคลต้องไม่มีเลขเสียอยู่ในเบอร์เลย ขึ้นชื่อว่าเบอร์มงคล ถ้ามีเลขเสียปะปนไม่ถือว่าเป็นเบอร์มงคล วิธีการดูเบอร์มงคลนั้น ให้เราดูที่ 8 ตัวท้ายของเบอร์โทร เบอร์โทรของเราในประเทศไทยจะมีตัวเลขทั้งหมด 10 ตัว ให้เราไม่ดู 2 ตัวหน้า และดูเพียงแค่ 8 ตัวท้าย เรามาดูตามภาพนี้นะคะ คู่ที่ 1 ถึงคู่ที่ 3 หมายถึงสิ่งที่แสดงออกภายนอก บุคลิก หน้าตา ภายนอกที่คนอื่นจะมองเราเข้ามาว่าเราเป็นแบบไหน ถ้าต้องการเรื่องเสน่ห์ให้ใส่ตำแหน่งคู่ที่ 1 และ 3 นะคะ คู่ที่ 1 ถึง 3 เนี่ยให้ใส่เลขเสน่ห์ ส่วนคู่ที่ 4 5 และ 6 บอกถึงอดีต อนาคตที่ผ่านมาของท่านว่าเป็นอย่างไร คู่ที่สำคัญที่สุดคือคู่ที่ 6 และคู่ที่ 7 หมายถึงการเก็บเงิน การเก็บทรัพย์ อารมณ์ จิตใจของผู้ใช้เบอร์ว่าเป็นอย่างไรค่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเลขไหนมงคลและเลขไหนไม่มงคล ให้เราดูจากตารางดังต่อไปนี้นะคะ สีแดงคือห้ามอยู่ในเบอร์ ห้ามมีอยู่ในเบอร์โทรเลยนะคะ ถ้ามีอยู่ในเบอร์โทร ถือว่าไม่มงคลทันที ส่วนสีเขียวคือปลอดภัยใช้ได้เลย สีเหลืองต้องศึกษาก่อนการใช้งาน การศึกษาก่อนการใช้งาน ไม่ได้หมายความว่าเลขมันเสีย แต่หมายถึงว่าต้องดูอาชีพของเราว่าเหมาะสมกับตัวเลขนี้หรือไม่ค่ะ ต่อไปการเลือกเบอร์มงคลต้องเลือกให้ตรงตามอาชีพ เราไม่ดูผลรวมนะคะ ให้ดูตามอาชีพเท่านั้น เช่น ถ้าเราต้องการเรื่องสติปัญญา ให้เราเรียนเก่ง ให้มีสมองแบบนักวิชาการ ก็ควรจะต้องติดเลขปัญญาใส่เบอร์เข้าไว้ อย่างเช่น 1441 1551 4554 หรือตามตารางดังต่อไปนี้นะคะ ทางตำแหน่งนี้แทนจิตใจของคนใช้ หลายคนกำลังเข้าใจผิดว่าการที่เราเอาเลขการเงินมาวางตำแหน่งท้ายๆนั้น จะทำให้การเงินแรง ซึ่งมันไม่ใช่นะคะ อย่างเช่น 789 289 นำมาวางท้ายเบอร์ได้ แต่ต้องดูอารมณ์พื้นฐานเดิมของผู้ใช้ด้วยค่ะ ถ้าต้องการให้ใจเย็นควรใส่เลขปัญญานะคะ เบอร์มงคลคือไม่มีจุดเสีย พลังส่งผลดีต่อชีวิต แค่นั้นดีต่อทุกอาชีพ ทุกสถานะ เลขแข่งขันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ ถ้าไม่ต้องลุยงานหนัก แต่ให้มีเลขปัญญาไว้เสมอค่ะ เลขปัญญาควรมีติดเบอร์นะคะ หรือถ้าวางท้ายเบอร์ได้ยิ่งดีมากๆ